งานปูกระเบื้องกับงานฝ้า ควรจะทำอะไรก่อนตามระดับขั้นตอนที่ถูกต้อง ควรจะทำงานฝ้าก่อน เสร็จแล้วค่อยปูกระเบื้องหรือถ้าทีมงานช่างฝ้ายังไม่ว่างยังไม่สะดวกแต่ทีมงานช่างกระเบื้องเขาว่างพอดีเราเร่งรีบงานก็สามารถที่จะปูกระเบื้องได้ก่อนเช่นกัน แต่เมื่อถึงขั้นตอนของงานฝ้าเราก็จะต้อง ป้องกัน ระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดรอยขีดข่วน ตอนที่ทีมงานช่างฝ้าเขาทำงาน ทำได้เหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็นฝ้าก่อนกระเบื้องก่อนแล้วแต่ตอนที่หน้างานรันกันจริงๆก็ต้องมาดูและป้องกัน เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการก็จะต้องแจ้งทีมงานบอกกล่าวกำชับเข้มงวด จะได้ไม่ต้องมาซ่อมงานมาต้องมาแก้งานเป็นต้นทุนเพิ่มเสียเวลาและบางครั้งอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ เล็กๆน้อยๆเช่นกัน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย